ก็สวัสดีคนดูทุกท่าน FC ทุกคนนะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีสานพาจ้วงครับ วันนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยงครับผมนะ หิวข้าวผมหิวข้าวผม อาจจะลงคลิปประมาณบ่ายสองบ่ายสามครับผมนะ อาจจะลงช้าครับผมนะ มากินก๋วยเตี๋ยว นี่เส้นน้ำมาทุกคน ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปขออภัยทุกคนผมนะ นี่ เส้นน้ำมาครับผมอ่ะ ช่วงนี้ก็พายุไปมาแล้วพายุโนอึนโนนะไปแล้วเนาะแต่ ไอประเทศลาวผมน้ำท่วมนะผมดูข่าวทุกคน น้ำท่วมแต่เพิ่งลดนะทุกคนอ่ะท่วมนาแบบ ประเทศไทยกว่าจะฝนตกทุกคนนะ ไม่ว่าจังหวัดสุรินทร์ผมนะ จังหวัดอื่นตกบ้างแต่สุรินทร์ไม่ค่อยตกทุกคนนะ นี่ ก๋วยเตี๋ยวผมเส้นอาม่าผม ปรุงก่อนคนปรุงก่อน ใส่พริกไปผมนะ ส้มสายชูผมนะ นี่ต้องใส่กะปินะผมเป็นคนลาวกินกะปิมันนะกะปิอ่ะ มันน่าจะอร่อยกว่านะมันจะนัวนัว นี่กะปิคน เอ้าตก กะปิแบบมันจะนัวนัวนะมันรสชาติแบบ แปลกๆคนนะกะปิ นี่เราใส่ถั่วด้วยนะ ถั่วฝักยาวผม มาผมกินข้าวด้วยกันทุกคนนะครับผม นี่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ไม่มีมะระผมนะ เปิดมาแรกมีมะระวันนี้ไม่มีมะระผมนะ แซ่บๆทุกคนแซ่บๆครับผม น้ำปลานิดหน่อยลืมทุกคนแต่เราใส่กะปิไปแล้วใส่นิดหน่อยพอ น่าจะเค็มๆพอนะออกเค็มๆ วันนี้มีเลือดคนเลือด นี่แซ่บๆครับผม ชิมก่อนทวนชิมก่อน นัวๆคนนะแปลกๆใส่กะปิด้วยผมนะ แซ่บมากแซ่บมากคน เดี๋ยวลองตีนไก่ก่อน เนี่ยตีนไก่ ตีนไก่ อ๋อแล้วก่อน ชอบผมชอบ
หอมหิวเลย
อร่อย อาจจะไม่ลงนะ ติดลิขสิทธิ์แน่นอนคนผมอาจไม่ได้ลงนะ ถ้าลงจะได้เห็นนะ ถ้าคลิปไม่ได้ลงคือเห็น ถ้าไม่ลงคือติดลิขสิทธิ์ผมไม่ได้ลงนะคนนะ โอ้ ว่า ลิขสิทธิ์ผมนะแบบ ข้างๆบ้านสลาเปิดเพลงไม่เป็นไร กะปิ อร่อย โอ้โห สลายพี่น้อง นี่กินเป็นกระติกเลยน้ำอ่ะ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย กินไก่ เปื่อยมากผมปีนไก่ โอ้โห จะเอ๋พอดีเปิดเพลงนะไม่เป็นไร แซ่บทุกคน เฮ้ยจริง แซ่บๆพี่น้อง อาจจะไม่ลงครับผมนะ ลิขสิทธิ์ GM แบบโอ้โหแกมมี่แรงมากคนนะฮะโดนฟ้อง ไม่คนนินทา แซ่บพี่น้องแซ่บพี่น้องเอ้ย ลุงจ้วนน้ำกันครับผม ไอ้ยัยจะกะปิทั้งตอนเลย โอ้โหไม่ไหวเค็มมากเลย แล้วมาก อย่าเกินกินให้หมดคนนะมากินหลังด้วย เนี่ย เยอะหมดหรอกคนเยอะมาก โอ้โห แต่แบบ เส้นมาม่าเป็นเส้นที่แบบกินได้มันแบบ มันกลมกล่อมนุ่มเลยนะชอบมาม่าเส้นอ่ะ แต่เนี่ยชอบตีนมากกว่าตีนไก่ โอ้ มันก็เปียกอะ เริ่มตีนหมดนะเยอะมาก เอาไฟดับ ไฟดับทุกคน กินทั้งหมดคนเยอะเกินคนนะ คำสุดท้ายปะ เยอะเกินนะคำสุดท้ายคนนะขอแบบคำพูนๆใหญ่นะ ถ้าเห็นก็ได้ลงถ้าไม่เห็นกินไม่ได้ลงนะเพลงแบบ ชอบมาก น้ำเปล่า โอเคครับผมก็ วันนี้กินก๋วยเตี๋ยว เส้นมาม่า ไก่ตอนกลางวัน แซ่บผมนะ ถ้าคำพูดใดวาจาผิดพลาดไปขออภัยนะที่ผมนะถ้าเสียงรบกวนขออภัยผมนะถ้าได้ลงคือได้ลงผมนะ ไปแล้วคนสุดท้ายตอบว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย